สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันศุกร์ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้นะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคุณทั้งคนโสด คนที่คุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ลองดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น แต่อย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้มาดูซิว่าคุณมีไพ่อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ Hanged Man นะคะ 8 ดาบ Chariot อัศวินถือดาบ 10 เหรียญ 10 ถ้วยนะคะ กองล้อ 3 ไม้เท้า Tower 10 เหรียญ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ 2 ถ้วยนะคะ มองว่าต้นร้ายปลายดีนะ แต่อันเนี้ยเรามาดูซิมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ ในหลายคนนะคะ มองว่าอยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ ชอบห้อยหัวต่องแต่งนะคะ ได้ไพ่ Hanged Man น่ะ แสดงว่าอาจจะมีเรื่องเครียดคิดมาก ทุกอกทุกใจในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะคนโสดที่ยังไม่เจอใคร ลักษณะเหมือนกับว่าคุณยังไม่กล้าเปิดใจนะคะ กลัวๆกล้าๆนะ กลัวว่าจะถูกหลอกนะคะ บางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังมาก่อนก็ได้ ยังไม่กล้าเปิดใจในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนคุยๆหรือว่าคนเป็นคู่เป็นครอบครัวอาจจะมีปัญหาอะไรอึดอัดใจก็ได้นะคะ มีความทุกข์มากมายเข้ามานะ อาจจะมีความทุกข์มากมายเข้ามา ลักษณะเหมือนกับว่าคุณจะต้องอดทนอดกลั้นนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่ามีปัญหาอะไรทำไมในหลายคนมีเรื่องทุกข์มากมายเข้ามานะคะ ค่อนข้างเครียดนะคะ คิดมากเป็นกังวล แต่อันนี้มาดูซิว่าความรักของคุณจะอดทนได้แค่ไหน เพราะว่าไพ่อุปสรรคปัญหาของคุณ มีความเป็นไปได้ว่าในหลายคน ถ้าไม่คุณก็คนรักมีการบอกเลิก มีการบล็อกกันไป หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ หรือไม่ก็ มีเรื่องผูกมัดกันไว้ แล้วก็ยังไม่เปิดใจก็ได้ในช่วงนี้นะคะ มีอะไรก็ไม่พูดไม่คุยนะคะ ปิดหูปิดตานะคะ หรืออยู่ดีๆ คนรักของคุณก็อาจจะเงียบๆไปก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณมีเรื่องเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีความกังวลเกิดขึ้นนะคะ มีความกดดันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรัก เพราะว่าได้ไพ่แฮงแมนกับ8ดาบใกล้กันเลยนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าทัศนคติความคิดของคุณที่คิดนั้นเป็นเช่นไรมองว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ ได้ไพ่ Chariot บางคนคนรักอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าทำงานอาจจะทำงานอยู่ที่ทางไกลห่างไกลกันไม่มีเวลาให้กัน การติดต่อสื่อสารก็อาจจะไม่สม่ำเสมอ อาจจะไม่สม่ำเสมอต้นเสมอปลายไม่เหมือนเดิมนะคะ คุณก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ก็เอาใจออกห่างนะคะ เพราะว่าในบางครั้งคุณอาจจะติดต่อเขาไป แต่ถามทีไรก็งานยุ่งงานยุ่งนะคะ หรือไม่ก็อาจจะบอกว่าไม่มีเวลานะคะในช่วงนี้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยก็ได้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยสนใจคุณ คุณก็เลยน้อยใจเครียดคิดมากเป็นกังวลใจนะคะ คิดว่าเขาจะต้องไปมีใครอื่นที่นอกเหนือจากคุณ ส่วนอดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมามองว่าคุณและคนรักต่างคนต่างไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ แต่บางครั้งก็มีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือไม่ก็งัดข้อกันนะคะ เพราะว่าได้อัศวินถือดาบ ในหลายคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มาไวไปไว ต่างคนต่างก็เหมือนกับว่า ไม่ค่อยใส่ใจกันหรือไม่ก็ไม่ยอมกันเท่าไหร่นะคะ ใช้แต่อารมณ์นะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมาจะต้องมีปัญหากันไปนะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการกลับมาปรับความเข้าใจหรือไม่ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ มีความอบอุ่น หรือไม่ก็มีการรีเทิร์นกันอีกครั้งได้ไพ่10ถ้วยนะ บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้นะคะ คุณก็เลยอยากให้กลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ ส่วนด้านอนาคตแน่นอน คุณและคนรักมีการรีเทิร์นนะคะ จะมีการโคจรกลับมาอีกครั้งนะคะ ได้ไพ่กงล้อนะ ถือว่ายังมีโชคชะตาที่เข้าใจกันนะคะ ยังมีโอกาสที่ดีต่อกันนะ ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบเจอคู่แท้นะคะ หรือไม่ก็ถือว่าโชคชะตาของคุณเปิดแล้วนะคะ ฟ้าเปิดแล้วนะสำหรับคนโสดนะคะ ขอให้คุณเปิดใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ เพราะว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับการกำเนิดใหม่ ปัญหาต่างๆที่เคยผิดหวังสิ้นหวัง หมดกำลังใจหรือว่าเสียใจ ปัญหาต่างๆสามารถคลี่คลายหรือว่าเคลียร์กันได้นะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ คนโสดเปิดใจได้เลยนะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ในเร็ววันนี้จะได้รับข่าวดีนะ จะมีจดหมายหรือไม่ก็จะมีการติดต่อมาจากคนทางไกลนะคะ แล้วก็จะมีโชคลาภแบบฟุกๆด้วยนะ จะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักด้วยนะคะ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภเข้ามา ได้ของขวัญของฝากจากคนรัก อยู่ดีๆก็ เหมือนกับว่ามีอะไรฟุกๆเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องตื่นเต้นตกอกตกใจเกิดขึ้นน่ะ แต่ถือว่ามีความโชคดีนะคะ จะได้รับข่าวดี หรือว่ามีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ ไพ่เกี่ยวกับการเซอร์ไพรส์สิ่งใหม่ๆ และก็เหมือนกับว่า มีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักนะคะ มีความสมหวังเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไปมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้น แต่มองว่าจะมีโอกาสที่ดีแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวการรอคอยนะบางคนอาจจะรอแล้วรออีก เขาก็ยังไม่มาสักทียังไม่มีการติดต่อนะคะคุณก็เลยกลัวว่าจะรอเก้อนะคะ เพราะว่าได้สามไม้เท้าแต่มองว่าการรอคอยของคุณนั้นสมหวังนะจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณอดทนต่อไปนะขอให้ใจคุณสู้ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้วางแผนว่าความรักจะราบรื่นลงตัวนะคะ แต่ไพ่ตรงกันข้ามนะมองว่าในหลายคนก็อย่างที่บอกมีปัญหากันไปทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันใหญ่โตนะคะมีปัญหาหนักๆเกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าบล็อกบอกเลิกหรือไม่ก็ทางใครทางมันนะคะขาดการติดต่อเพราะว่าได้ไพ่ Tower ถึง2ใบอ่ะ เหมือนกับว่าความรักของคุณร้อนเหมือนไฟเลยนะคะ คล้ายๆว่าจิตใจของคุณร้อนรุ่มเหมือนไฟสุมขอนน่ะ ในช่วงนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ มีความเครียดเข้ามา แต่ยังไงแม่หมอก็แนะนำว่าให้คุณพยายามปลงปล่อยวางแล้วก็ทำใจยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็พยายามใช้สติในการแก้ไขปัญหานะคะแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีแล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ว่า หวังว่าความรักจะกลับมาดีเหมือนเดิมเห็นไหมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก มีความอบอุ่นเข้าใจนะคะได้ไพ่เกี่ยวกับครอบครัวถึง2ใบเลยนะคะคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะบอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นั้น สิ่งที่ได้รับก็คือความเป็นจริงคุณและเขาคนนั้นเป็นคู่แท้กันนะคะ เป็นคู่รักกันเป็นคู่แท้กันนะคะได้ไพ่กงล้อแล้วก็2ถ้วย ต่อให้ไปถึงไหนก็ยังไงก็ไม่พ้นกันนะคะจะมีการรีเทิร์นกลับมาอีกครั้ง ความรักความสมหวังของคุณยังโคจรกลับมาเหมือนกับโชคชะตาของคุณนะคะ ได้ไพ่กงล้อกับ2ถ้วยถือว่าเป็นคู่แท้กันนะ มองว่าคนรักของคุณต่อให้เขาอยู่ห่างไกลหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงเขาก็ยังรักแล้วก็เลือกคุณเลือกครอบครัวนะคะ ยังมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับเด็กการกำเนิดใหม่นะคะ หรือบางคนอาจจะจบกันไปแต่การจบของคุณนั้น สามารถเคลียร์ปัญหาได้นะคะ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์จากคนรักของคุณเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะอยู่ดีๆก็จะมีคนมาบอกข่าวส่งข่าวนะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ คนโสดก็จะเจอคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ หรือไม่ก็ เป็นไปได้ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะ หรือไม่ก็คนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวก็ถือว่ามีความโชคดี มีความเซอร์ไพรส์จากคนรัก ได้โชคได้ลาภจากคนรัก ก็มีความ สมหวังสูงนะคะ เพราะคุณและเขาคนนั้นคือคู่กันนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิ ว่าไพ่แนะนำนางฟ้าจะมีอะไรดีเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้แน่นอน คุณได้รับพรจากพระเจ้า บางคนอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มองว่าคุณได้รับพรที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะ จะมีความสมหวังทุกอย่างเลยนะคะ จะสุขสมหวังทุกประการเลยนะ ไม่ว่าคุณจะขออะไรนะคะ ทุกอย่างจะเป็นของคุณนะ นั่นคือของขวัญจากพระเจ้านะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณจะได้รับของขวัญจากพระเจ้า บางคนอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวเอาไว้ ยังไงก็เป็นจริงนะคะ ความรักของคุณจะดีวันดีคืนนะคะ มองว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ ได้รับโอกาสดีๆจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ ความสุขอยู่ที่มือของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำแล้วก็ มือของคุณนะ ความสุขของคุณน่ะ เป็นความเชื่อของคุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อ ในสถานการณ์เกี่ยวกับความรักของคุณ ขอให้คุณเชื่อ ในความดีของคุณ และขอให้คุณเชื่อและศรัทธาในตัวตนของคนรักคุณ เพราะว่าความสุขอยู่ที่ตัวคุณและการกระทำของคุณแล้วก็มือของคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้แน่นอนคุณและคนรัก มีหัวใจที่ผูกพันกันนะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้น เพราะว่าคุณมีหัวใจดวงเดียวกัน มีความผูกพันซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ไพ่นางฟ้าอีกชุดหนึ่งนะ บางคนอาจจะจมปักอยู่กับอดีตเคยผิดหวังเสียใจ ไม่อยากเปิดใจ กลัวว่าจะเจ็บช้ำน้ำใจ แต่บอกได้เลยว่าอะไรที่เป็นอดีตที่ผ่านไป มันไม่สามารถ แก้ไขได้ ก็ขอให้ปล่อยผ่านไปเหมือนเข็มนาฬิกานะคะ กาลเวลาให้ปล่อยผ่านไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่สดใสเห็นไหม อะไรที่เป็นอดีต ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ก็ปล่อยผ่านไป แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตที่สดใสเห็นไหมมีแสงสว่างเกิดขึ้น นี่คือคำแนะนำนะ ส่วนสำหรับบางคนแน่นอนความรักดีๆกำลังจะมีเข้ามา คุณและเขาคนนั้นจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี มีความใกล้ชิดกันนะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะ มีโอกาสพบเจอคนทางไกลนะคะ ที่จะเข้ามาในเร็ววันนี้นะคะ มีความโชคดีแบบเซอร์ไพรส์ฟลุกๆนะคะ แล้วก็จะได้พบเจอคนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกับคุณ มีอะไรคล้ายๆกับคุณนะคะ นิสัยเหมือนกัน ความคิดทัศนคติเหมือนกัน หรือว่าชอบอะไรที่เหมือนกันก็ได้ เป็นไลฟ์สไตล์เดียวกันนะคะ มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งแล้วก็แน่นแฟ้นนะคะ มองว่าในหลายคนมีความสุขมีความสมหวังนะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด หรือว่าคนคุยๆ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาก็สามารถจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่าคุณได้รับพรจากพระเจ้า ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างยอดเยี่ยม แล้วก็น่ายินดีนะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ